อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
ครับทุกคนพบกับผมยาบ Kaling วันนี้เรามาเปิดแพ็ค Player of the Season Premier League อังกฤษวันนี้ เราก็ตามจริงก็จะมาเหมาแหละ แต่ถ้าได้ตัวดีๆก่อนเช่น โกนาเต้ ลูเบนดิอาร์ต บูโน่ มาร์คคูเรย่า วานวิซาก้านะ ตัวที่ค่าพลังสวยๆอย่างเงี้ย ถ้ามันออกไวก็อาจจะไม่เอาหมดแพ็ค แต่ถ้ามันออกไม่ไวก็น่าจะเอาหมดแพ็คไปขายเอาบูทนะครับ มา มาดูกันครับว่าตัวไหนออกง่ายออกยากกันก็แล้วแต่ ไอ ดี นะ แต่ว่ามาดูครับว่า ไอ ดี นี้จะออกง่ายออกยากหรือเปล่า ขอร้อยทองแรก เขาเรียกว่าเปิดหัวให้แบบ มันมีเปิดฟรีปะมันมีเปิดฟรีปะจะได้เหลือไว้หนึ่งตัวเผื่อเผื่อไว้เล่นกิจกรรมเปิดฟรีหนึ่งครั้งอะมีปะมีปะใครใครเช็คให้หน่อย มีปะมันน่าจะมีนะ ทุกปีมันจะมี ไม่มีพี่ โอ้โหโคตรเซ็ง ทุกปีมันจะมีไม่ให้ออกปีที่แล้วมันมีให้เปิดหนึ่งครั้งอะโหเซ็งจัด ที่มันแบบไปเล่นกับบอทแล้วมาให้เปิดหนึ่งครั้งอะไม่มีหรอ ปีนี้ใจร้ายจังโค เสื้อแดงๆไป ใครอะตัวนี้ดีปะถ้าดีใจโคพาเมอร์ด้วยเฮ้ยแต่ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันเป็นตัวที่อ่า skill ครบจัดอ่ะ เออเนี่ย double touch sole control long range curler long range shooting first time shot one touch pass to passing pinpoint crossing outside curler fighting spirit คือแม่ง skill แม่งโคตรครบอ่ะ <laughs> เนี่ย กองกลางควรมี skill พวกเนี้ย กองกลางหรือ เอส เอส อ่ะ ควรมี skill พวกเนี้ย ดู skill แม่งครบจัดอ่ะ long range curler long range shooting first time shot one touch pass to passing pinpoint crossing fighting spirit อ่ะ แทบไม่ต้องไปใส่ skill เพิ่มอ่ะ คือ skill มันมันครบอ่ะ แต่ว่ามันใส่ skill เพิ่มไม่ได้อยู่แล้วนะแพ็คแบบนี้นะครับ อ๋ออีกเรื่อยๆนะไม่ไม่ต้องแบบ เราลุ้นๆไป ขอตัวดีๆมาเร็วๆก็ได้ จะได้แบบเก็บไว้เปิดแบบเผื่อรามีนยาเมามา big time หรือลาฟินยาอะไรเงี้ยหุยบูโน่มาไวว่ะ เฟอร์นันเดสว่ะ เด็กผียิ้มหวาน พี่นิวน่าจะยิ้มนะ บูโน่มาไว ลูกรักพี่นิว <laughs> เดี๋ยวเราบางตัวลง rank เลยวะ เรากวั่นอะไรวะ ลง rank แค่เนี้ย เอาลง rank ไต่ขึ้นดีหนึ่งเลย บูนงบูโน่เนี่ย แลแลเฮ้ยตัวแลเหรอ บูโน่ตัวแลเหรอ ต่อไปหายากเหรอ ไม่มา เนี่ย โอ้โห ตัวอะไร ข้ามให้ไวเลย เฮ้ยตัวนี้ป้าที่ที่ดีแลบอะที่ที่เชลซีอยากเชลซีจัดไปแล้วอะเฮ้ยตัวนี้หายากนะในอนาคตไม่มีแล้วร่างนี้ ร่างเชลซีอะต่อไปอะ ต่อไปโกนาเต้แน่นอนผมว่ามันสลับไงดีกับไม่ดีสลับกัน รอบนี้โกนาเต้ โกนาเต้ครับ โอ้โหมึงตีมเสื้อน้ำเงินนะวันนี้มึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ย กูเห็นแต่เสื้อน้ำเงินหมดเลย โอ้โห โกนาเต้ไปวิเปิดไปสี่ตัวแล้วได้แค่บูโน่ตัวเดียวนะในเป้าหมาย เป้าหมายที่เราอยากได้แค่บูโน่ตัวเดียวตอนเนี้ย วานวิซาก้าโกนาเต้กูไปไหนเนี่ย เออโอ้ยไม่ใช่แล้ว โอ้โห ปาตา โทมัสปาตา ไปต่ออีซงอีซักก็มาเถอะไปให้มันจบจบ skip บ้างอุ้ย ถือว่าดีนะ กี่ตัวมาโกนาเต้มา ถือว่าดีนะ วานวิติกตัวเดียวพอได้เลยอ่ะวานวิติกตัวเดียวพอเลย อยากรีวิวแค่วานวิซาก้ากับโกนาเต้ นอกนั้นพอ นอกนั้นไม่อยากจะรีวิวเท่าไหร่ ตัวอื่นเฉยๆ โกนาเต้ตัวหลักเลยลูกพ่ออุ้ยแสงแบบนี้วานวิซาก้าแน่นอน เฮ้ยคุณย่าก็อยากได้เหรอคุณย่าร่างแล้ว โหแสงโคตรสวย เปโดว่ะ อ๋อมีน้องคนหนึ่งที่จะมาฟู ไอ้ไปตั้นเนี่ยว่ะน้องมันคงจะอยากได้ แสงแบบนี้ออกสามเปิดทีละร้อยทองน้องมันออกสามได้ไงวะเฮ้ยมันไม่มีเปิดฟรีจริงหรอกิจกรรมอันเนี้ย โคกักเกิน และไม่ใช่อะไรนะต่อต่อกักเกินตอนนี้ปิดการมองเห็นผมทำไมผมทำอะไรผิดอ่ะ อุ้ย คุณปู่ คุณปู่มาแล้ว มาที่อูดคุณปู่ เปิดไปกี่ตัวแล้วแปดตัวได้คุณย่าได้โกนาเต้ แลจัดหายากอ่ะ อุ้ยแถวบนอุ้ยส่วนใหญ่ออกแถวบนนะแถวล่างไม่โผล่เลย เอ๊ะ มือเราก็ไม่ขี้เหร่เหมือนกันนะเนี่ย ส่วนใหญ่แถวบนนะแถวล่างไม่โผล่เลยนะ แต่เอาแถวล่างขอวานวิทย์ประเดิมหัว สิบตัวออกตัวแบบตัวได้ใช้งานอะสำหรับคนงบน้อยอะพันทองได้ตัวใช้งานอะโกนาเต้ บูโน่คุณคุณย่าแล้วก็วานวิทย์ โอ้โห มาแล้วถามหาตัวล่าง กูได้ตัวล่างแล้ว สิบตัววานวิทย์ไปจบๆจะได้ไม่ต้องเปิดต่อ โอ้โหมาแล้ว เริ่มไม่ใช่แล้ว <laughs> เหมาให้จบๆไป ดูทรงแล้วเหมาให้มันจบๆไป อีทรงอีซักควรโผล่ โอ้โหหลังๆไม่ใช่แล้ว ซาร่าโดนไปเท่าไหร่พี่ แปดสิบตัวครับแปดสิบตัวป่ะแปดสิบสองตัว ซาร่าได้สามตัวครบ ทำบูทได้ไหมได้ดิอุ้ยอีซักเหรอไม่ใช่วะ เฮ้ยเด็กสเปอร์ไม่ควรพลาดนะจริงๆเด็กสเปอร์ไม่ควรพลาดนะจริงๆ ตัวเนี้ยถ้าพี่เป็นเด็กสเปอร์พี่เปิดตามล่าเลยหายากสเปอร์นานๆโผล่มาที Player of the Season Player of the Week ไอ้ Player of the Week อะ วิไคเวิร์ด คนลูก ล่ามาย่อยใช่ขายเอาบูทไปใส่ซาร่าไง อุ้ยเฮ้ย กูว่าไม่ใช่แล้วคือตัวท็อปของแพ็คเนี้ยไม่ใช่ตัวอะไรแล้วกูว่าวานวิซาก้าไอคูมันไม่ให้มาเลยอะเหลือหกตัวสุดท้ายแล้ววานวิทยังไม่โผล่เลย คืออยากได้แค่วานวิทอะตอนเนี้ย โอ้โห ฟูการ์ดทองกับการ์ด Showtime ไปเล่นเลยวันเนี้ยชิวๆ เหมาทั้งแพ็คอะ วานวิทไปเออพอแล้วพอไหม ไหนๆก็มาถึงนี่หรือว่าจะเปิดให้มันหมดเลยผมได้วานวิทเลยสองร้อยทองตัวเก่งนะเอาไปเล่นได้นะเกมรับแพ้เกมรับ พอไหมพี่ชาย เหลือตัวอะไรบ้างวะวิแม่งเอ้ยเหลือตัวท็อปสองตัวด้วย ให้มันจบๆไหม อีกแค่สี่ร้อยทองเหลือให้กด ลามีนพอดีเลยสองทีเหลือกดลามีนสองทีประเดิมหัว ถ้าเปิดหมดเนี่ยเหลือลามีนสองทีจบๆไปโอเค ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วคนดู เหมาแพ็คให้ดูว่าเวลาฟูมันสวยขนาดไหน อุ้ยจบจบ อีซักอีซักมายากมากเลยอ่ะ โอ้โหตัวนี้ก็หายากนะครับตัวนี้ ตัวนี้หายากในอนาคตนะครับพอย้ายทีมปั๊บแทบไม่มาเลยรอดูนะครับ <laughs> โอ้โหอีซัก เอาไปแคปทำมีมดีกว่าวะ แคปไปแคปทำมีมดีกว่า อยากได้อีซักตัวเดียวขอบคุณพี่โคมากใจดีมากเลย <laughs> อยากได้อีซักตัวเดียว ขอบคุณพี่โคมากเอาอยากทำมีมดีกว่า โคตรแล จบปั๊บ จบที่เหมาเบาที่สุด มาโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปเดี๋ยวเราเอาไปใส่ทีมให้ดูก่อนเผื่อหลายคนอยากดู overall ต่างๆนะครับว่า ตัวมันตันประมาณเท่าไหร่กันบ้าง ขอขออนุญาตพี่นิวทีมไหนได้บ้างพี่ชาย ผมจะได้แบบไม่ต้องจัดแผนใหม่ ค่าทีมน้อยๆอันไหนวะสอง นี่น่าจะน้อยสุดละ อ่าฮะ มาเผื่อหลายคนอยากดูค่าพลัง overall เนาะ อีซักตันหนึ่งร้อยนะ บูทโค้ดอีซากิ เฮ้ยตัวนี้เล่นกองหน้าได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมีตัวซ้ำด้วยเหรอโอ้ยมีตัวก่อนหน้านี้ กองหน้าได้ด้วยวะเฟี้ยวจัด วานวิทครับลูกรักโอ้โห มาคูคูเรย่าโอ้โห รูเบนีอาโอ้โหตันหนึ่งร้อยหนึ่งเลยเหรอลีอาร์ตโคนาเต้อะเต้หนึ่งร้อย ปาเต้ครับโอ้โห คุณย่าครับโอ้โห บูโน่เฟอร์นันด์ครับโอ้โห กองกลางขัดกองกลางใครเบิร์ดปะ เดี๋ยวตัวนี้ดีวะตัวนี้ skill ครบกว่าอุ้ยแต่ว่ามันยืน ซี เอ็ม ไม่ได้วะ เอาตัวนี้ก็ยืน ซี เอ็ม ไม่ได้อีก โอ้โหแม่งยืน ซี เอ็ม ไม่ได้สักตัว จะรั่ว แล้วก็นี่โอ้โห สวยจัด โคตรสวย อือหือ นี่มันพิมพ์กระทองโคตรสวยของพรีเมียร์ลีกครับ โอ้โห อุ้ยสวยนะภาพรวมมันดูเท่ดีนะ ดูเหมือนเราแบบ full team ทีมเดียวกันนะ นี่ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์นะอยากให้รีวิวตัวไหนคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวรีวิวให้นะครับตัวหลักๆที่ผมจะรีวิวก็น่าจะเป็นโกนาเต้วานวิสซาก้าบูโน่เฟอร์นันเดสคุณปู่ แล้วก็น่าจะเป็นไอตัวเนี้ยมันชื่ออะไรนะ เอมโบโมอืมตัวเนี้ยประมาณนี้เหรอมั้งอีซักอีซักต้องรีวิวปะอาจจะรีวิวถ้ามีเวลาว่างโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ